Oh, I'm not feeling good. Yeah. Fish are in the sea, you know how I feel.
ต้นฉบับจากเพลง Feeling Good นะคะเป็นเพลงที่โชว์กลิ่นไอของภาพยนตร์แนวสายลับ ซึ่งเวอร์ชันที่ภูมิแก้วฟ้าเจริญชอบมากๆ เป็นแนวฟังก์ค่ะ ของ Michael Bublé นะคะ แต่ว่าพอมาทำงานในสไตล์ The Music Lab ของมหาวิทยาลัยมหิดล น้องภูมิก็นึกสนุกค่ะ ชวนเพื่อนซีนะคะ น้องอ้ำคณพรโพขำมาบรรเลงเปียโน ปรับโฉมเพลงนี้ค่ะเป็นรูปแบบดนตรีสวิงแจ๊สเข้าไปเป็นยังไงคะคุณผู้ชม ทั้งคู่เจอกันนะคะแค่ตอนคุยโปรเจกต์ซ้อมใหญ่แล้วก็วันบันทึกเทปเท่านั้น โดยที่เป็นนักศึกษาคนละสาขาวิชากันค่ะ เพราะว่าฝ่ายหญิงเรียนสาขาวิชาดนตรีสมัยนิยม ส่วนภูมิแก้วฟ้าเจริญ เรียนสาขาวิชาธุรกิจดนตรีค่ะ โดยเทอมแรกของปี 4 เป็นการเรียนที่ไม่ง่ายเลยสำหรับภูมิ เพราะว่าตรงกับช่วงที่กำลังเนื้อหอมค่ะ หลังจากไปโชว์เสน่ห์การร้องนะคะ ไว้ใน The Golden Song Season 4 ได้รองแชมป์มาครอง และเวทีนั้นพาน้องมาไกลเลยค่ะ เพราะว่าได้ไปคอนเสิร์ตเปิดม่าน กับรุ่นพี่สายร้องสายละครเวทีมาด้วย ภูมิบอกว่ายอมเหนื่อยกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเหมือนตามฝันได้สำเร็จ ก่อนที่จะจบการศึกษามาทำงานวงการบันเทิงจริง ๆ ซึ่งได้เรียนรู้เบื้องหลังจากเวทีการแสดงนี่แหละค่ะ
What I mean.
ผมอยู่หลังเวทีแล้วผมก็มองการจัดการของพี่ๆ stage ของ นักแสดงทุกคนของพี่ๆนักดนตรีคือ มันคือเหมือนที่เราวาดไว้เลยอะวาดฝันไว้เลยครับว่าสักวันเราจะต้อง มาเหยียบเวทีเมืองไทยรัชดาลัยให้ได้แล้วสุดท้ายแล้ว เราอยู่ตรงนั้นจริงๆอะซึ่ง ดีใจมากๆเลยครับ
นี่ฟังหัวไป
นอกเหนือจากการร้องนะคะ น้องภูมิเนี่ยเคยเล่าเรื่องชีวิตสายดนตรีไว้ในรายการเมื่อ 9 เดือนที่แล้วค่ะ ว่าเล่นดนตรีไทยได้เพราะว่าเป็นลูกหลานคนละครชาตรี คณะจงกลโปร่งน้ำใจ เล่นประจำค่ะอยู่ที่ศาลท้าวมหาพรหมแยกราชประสงค์นะคะ ก็ได้วิชาระนาดเอกเริ่มต้นมาจากคุณพ่อ เครื่องเคาะประกอบจังหวะต่างๆ ภูมินี่เล่นได้ครบ และยังมารับความรู้ต่อค่ะจากชมรมดนตรีที่สวนกุหลาบวิทยาลัย เล่นกลองแขกกลองยาว ซึ่งไม่มีในการบรรเลงของคณะละครชาตรี โดยการซึมซับการแสดงมาจากคนในบ้านนะคะ จากเครือญาติที่เป็นนางรำเป็นนักแสดงทำให้ภูมิสนใจการแสดงค่ะ แล้วก็ข้ามสายมาสู่วงการร้องเพลงลูกกรุง เพลงสตริง ซึ่งตอนนี้มีเพลงแพ้เธอค่ะ เป็นเพลงประกอบละครออกมาเป็นผลงานเพลงแรกของตัวเองค่ะ
แทบไม่เคยสนใจ ก็คือความรักไม่เห็นต้องแค่สักที แต่วันนี้ฉันกลับยอมให้เธอทั้ง ใจ
อยากร้องแบบแนวนี้มากเลยอะ
จากไม่เคยสนใจ ก็แค่ความรักไม่เห็นต้องแค่สักที แต่วันนี้ฉันกลับยอมให้เธอทั้งใจ
ผมว่าการเติบโตมากับละครชาตรีอะทำให้ผม มีความคุ้นชินกับการแสดงนะครับ ไม่ได้ ผมจำไม่ได้ว่าผมแบบ เขินอายกล้องครั้งล่าสุดตอนไหนอะครับ เออจริงด้วยนั่นสิผมจำไม่ได้เลยครับว่าผมเขิน ที่จะต้องมาแสดงต่อหน้าคนครั้งสุดท้ายตอนไหนผมจำไม่ได้ซึ่ง น่าจะเป็นประโยชน์จากการที่ เรา based on แบบ ละครชาตรีแล้วก็แบบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
โลกการแสดงการร้องเพลงทำงานหน้ากล้องค่ะ เป็นโลกที่ภูมิแก้วฟ้าเจริญชื่นชอบมากทำให้ได้รับการสนับสนุนจากทางบ้าน ให้ประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ หลังจากที่ไปร้องเพลงคู่กับพี่ทาทา ก็นำเงินรางวัลจากรายการค่ะจำนวน 50,000 บาท ไปบริจาคให้กับมูลนิธิทุนท่านท้าวมหาพรหมโรงแรมเอราวัณเพื่อเป็นทุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลที่ขาดแคลนค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวแทนนักศึกษา ร้องเพลงในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรด้วยนะคะ ซึ่งงานเดียวกันนี้มีสมาชิกจากวงเอเชียเซเว่นร้องด้วยกัน ก็เป็นเส้นทางของนักร้องที่ปูมาอย่างแข็งแรงจากครอบครัวละครชาตรีค่ะ
นวล แสงเพชร จำใจ คง ใจ ไปจาก นว